สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการลบไฟล์ขยะ เฟสบุ๊ค ค่ะ ล้างแคชในแอปนั่นเองนะคะ เพื่อเพิ่มความจำค่ะ ทำให้เครื่องไม่อืดไม่ค้างนะคะ แล้วก็เร็วขึ้นพื้นที่ว่างมากขึ้นค่ะ มาดูกันนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่าค่ะ กดการตั้งค่านะคะ แล้วเราไปหาแอปค่ะ เจอแล้วนะคะ แอปตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เลื่อนหา เฟสบุ๊ค ของเรานะคะ เจอแล้วค่ะ กดนะคะ แล้วเราก็ไปที่เก็บค่ะ แล้วดูแคชนะคะ สองร้อยยี่สิบห้า เอ็ม บี ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะลบแคชทิ้งค่ะ ลบเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ก็จะพื้นที่ก็จะว่างมากขึ้นนะคะ เข้าไปดูตรงแอป Messenger ด้วยค่ะ กดกลับนะคะ เราเจอ Messenger แล้วนะคะ กดค่ะ เข้าไปที่เก็บนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยนะคะ แล้วเราก็จะลบแคชตรงนี้นะคะ เยอะมากเลยค่ะ สิบหกจุดหกศูนย์ นะคะ เราก็ลบเลยค่ะ ลบแคชนะคะ ด้านขวามือนี่ค่ะ นี่ค่ะ ลบแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ วิธีการลบไฟล์ขยะง่ายๆค่ะ ลองทำดูนะคะ หลายๆคนที่ไม่เคยลบเครื่อง จะทำงานได้เร็วขึ้น และก็ไม่อืดไม่ค้างนะคะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้นำมาให้ชมกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ